สวัสดีนะครับผม วันนี้พาออกหมายมาหาเห็ดบนเขานะครับ โอ้กว่าจะขึ้นมาถึงนี่หอบเลยครับผม เราเจอดอกแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมมาสองคนกับผานชายนะครับ ผานชายอยู่ข้างบนครับผม โอ้สูงมากเลยครับเขา ไปเราไปดูเห็ดดอกแรกกันเลยครับ เป็นเห็ดไข่ห่านนะครับผม ไข่เหลืองไข่ห่านครับ หรือว่าเห็ดละโงกนี่แหละครับผม โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ ตรงนี้มีดอกเดียวครับผม ไปเดี๋ยวเราเก็บครับ เราไปหากันต่อเลยครับผม นี่นะครับผม เห็ดหอบหรือว่าเห็ดเผาะนะครับ ยังขึ้นเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ได้สี่เม็ด ห้าเม็ดครับผม นี่ครับ เก็บแต้มครับผม มาเจอเห็ดหอบตรงนี้อีกสองเม็ดครับผม นี่ครับ นี่เม็ดใหญ่ครับ เห็ดยังอ่อนอยู่เลยครับผม เพิ่งขึ้นใหม่ครับ เอาเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับผม โอ้นี่อีกหนึ่งเม็ดครับ นี่อีกหนึ่งเม็ด นี่ครับผม โอ้ สวยๆเลยครับ มาเจอตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม เห็ดละโงกครับ เห็ดไข่ห่านครับผม โอ้ ดอกหนึ่งใหญ่ครับ นี่โอ้โหเละเลยครับ บานจัดแล้วครับผม อืม อย่างนี้สี่ห้าดอกพอแกงเลยครับ นี่ครับผม สวยๆครับ เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับผม เรามองเห็นเห็ดแต่ไกลเลยนะครับผม อยู่ตรงนู้นครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูครับผม จะมีกี่ดอกครับ โอ้สองดอกครับผม โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ผม ดอกใหญ่หนึ่งดอก ดอกเล็กหนึ่งดอกนะครับ ไปเดี๋ยวเราขอตัวเก็บก่อนครับผม มาเจอตรงนี้อีกหนึ่งครับ ตรงนี้ยังเป็นไข่อยู่เลยครับผม นี่ครับ งามๆครับผม ขึ้นห่างมากเลยครับ จุดลดดอกเองครับผม โอ้ ลูกเบลอเลยครับ เอาเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับผม อันนี้เห็ดอะไรครับผม พี่ๆน้าๆท่านไหนรู้จัก ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่ครับ กินได้หรือเปล่าครับผม ขึ้นเยอะมากครับเห็ดอันนี้ เห็ดไข่เหลืองไข่ห่านของเราได้แค่นี้อยู่เลยครับผม เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ บรรยากาศยอดเขานะครับผม อยู่ตรงหน้าผาครับ สูงมากเลยครับผม บรรยากาศ ตอนบ่ายๆครับ บรรยากาศนะครับผม ฝั่งนู้นเป็นเขาหลวงนะครับ เขาหลวงจังหวัดสุโขทัยครับผม นี่หมู่บ้านหนองเท่านะครับผม มองเห็นหลังคาไกลๆนู่นครับ ป่าเดี๋ยวเราลงเขากันครับผม เห็ดขึ้นห่างครับ ได้เห็ดสี่ห้าดอกเองครับผม แต่ก็พอได้ต้มครับ ดอกใหญ่ๆครับ โอ้โห เหวสวยมากเลยครับ นี่ครับผม บรรยากาศดีมากครับ เราพามาเก็บเห็ดไผ่ต่อนะครับผม เห็ดไผ่หรือว่าเห็ดผักนะครับ สวยๆเลยครับผม พันชายเดินอยู่นู่นครับ พอได้รวมกับเห็ดไข่ครับผม นี่ครับ พอได้ต้มครับผม ยังไงแล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ วีรวัฒน์พาลุยครับผม ไงก็ขอสวัสดีครับ